มาแล้วเร็ว
เอาจะ
เฮ้อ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 
ขยึกหัวซะก่อน
เจ้า
เฮ้ย
เจ้า
เฮ้ยจึ๊ง มีสายฝนโปรยปลายฉันเหยียดร่างกาย
ต้องไปตามแสงเดือน มีโสดประสาทแววเสียงฝนเป็นเพื่อนย้ำเตือนถึงคืนวันที่ผ่านมาเสียงหวนสำนวนควรคำลำนำของคุยไม้ไผ่
นี่เพลงเพลงจากนิ้วที่พรมปลายจากฝนที่โปรยปลายจากใจ
ที่อาวรณ์
ถึง
เธอ
ซึ่งเคยขึ้นกลบลบสำเนียงรอบกายแสงจันทร์กระจายโอบพื้นดินเดียวกันก็ภัยพื้นนี้มีสืบสายสัมพันธ์
ก็แต่ก็ร่วมกันนานมา
แต่ผู้คน
ทุกชนทุกชั้น
ก็สัมพันธ์เหมือนคุยไม้ไผ่ มีแรงลมที่ผิวผ่านลำไม้ มีลมจากแรงกาย มีไผ่จากกอรวม เอ้า รวม
ร่วมกัน
รวมกัน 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 รวมกันยูฮู